สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ และที่เรายืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คือบูธของ Audi ประเทศไทย ความพิเศษภายในงานวันนี้ Audi มีการนำรถยนต์ที่มีทุกรุ่นมาจัดแสดงภายในงานแห่งนี้ครับ สำหรับไฮไลท์ภายในงานของ Audi นะครับนำเอารถยนต์ในกลุ่ม Performance Car นั่นก็คือรถ RS มาจัดแสดงถึง สี่ รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ อาร์ เอส สี่ อาร์ เอส ห้า อาร์ เอส คิว แปด และ ที ที อาร์ เอส นะครับ ถูกจัดแสดงที่จุดที่เด่นที่สุด นั่นก็คืออยู่ตรงหน้าบูธนั่นเองครับ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นโดดเด่นสะดุดตาแน่นอนครับ และที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกนะครับ นั่นก็คือการเปิดตัว Audi e-tron จี ที รถยนต์สปอร์ตคูเป้ สี่ ประตูพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคันนี้เป็นหนึ่งใน แปด คันที่ประเทศไทยได้รับสิทธิ์มาเปิดตัวครั้งแรกในเอเชียครับ และเซอร์ไพรส์ที่ Audi นำมาเปิดตัวภายในงานแห่งนี้นะครับ นั่นคือ Audi คิว ห้า S Line Black Edition รถยนต์น้องใหม่ในตระกูล เอส ยู วี ของ Audi ที่น่าจะสร้างสีสันและยอดขายให้กับ Audi ภายในปีนี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ และที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับ นั่นก็คือโปรโมชั่นภายในงานแห่งนี้ของ Audi ที่มาพร้อมแคมเปญผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามถึงเจ็ด ปีแบบไม่มีบอลลูน อันดับแรก Audi คิว แปด มาพร้อมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท Audi ที ที ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ด ปี ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท Audi เอ หก Avant ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปี ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ ห้าหมื่นห้าร้อย บาท Audi คิว เจ็ด ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปี ผ่อนเดือนละ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท Audi คิว สาม ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปี ผ่อนเดือนละ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Audi เอ ห้า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ปี ผ่อนเดือนละ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ Audi e-tron Sportback ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ปี ผ่อนเดือนละ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท และทั้งหมดคือความพิเศษของบูธ Audi ภายในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เชิญมาพบกันได้ที่งานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ Business Today Thai ทุกช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ